Preview.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ School Challenge News และศูนย์ข่าวนักเรียนกรุงเทพมหานครอาเซียน ดิฉันมากิต้าแข็งแรงค่ะ แล้ววันนี้รายการ School Challenge News จะพาทุกท่านมาพบกับกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งกิจกรรม ที่ทางสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครได้จัดขึ้นค่ะ เอ ว่าแต่จะเป็นกิจกรรมอะไรกันนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ กิจกรรมจิตอาสาคือการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยความเต็มใจ และไม่หวังผลตอบแทน กิจกรรมจิตอาสาที่จัดขึ้นในวันนี้ เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาจิตใจ เพราะเราจะต้องเสียสละความสุขส่วนตน และออกมาร่วมมือร่วมใจกับคนอื่น ๆ ในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมให้เกิดประโยชน์และความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ขณะนี้นะครับแล้วก็ ภาคการศึกษานะครับได้ ครับ ประเทศไทยได้มีการบริหารจัดการของ ในการทีมว เป็นประโยชน์
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาถวายพระราชกุศล ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา นายเกรียงยศสุดลาภา รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ
โครงการจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงมากิต้าแข็งแรง นักเรียนจากโรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนะคะ
ครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ จิตอาสาที่ได้จัดขึ้นในวันนี้ อยากทราบว่านักเรียนและประชาชนทั่วไปจะได้รับประโยชน์จากกิจกรรมนี้อย่างไรบ้างคะ
อืม ก็กิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ครับ นักเรียนแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ย โดยเฉพาะชุมชน รอบๆเนี่ย สิ่งที่ได้ประโยชน์เลยก็คือการร่วมร่วมกันนะครับ การ สามัคคีแล้วก็การที่จะร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณะ เช่น ทำความสะอาดบริเวณชุมชนตัวเอง โรงเรียน หรือว่าการคัดแยกขยะ แล้วก็การทำปุ๋ยหมัก สิ่งเหล่านี้มันสามารถหาได้จากชุมชนทั่วไป
ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ ที่ได้ให้เกียรติกับพวกเรามาให้คำสัมภาษณ์ในวันนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
ได้ขอบคุณจ้ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผอ ดิฉันเป็นตัวแทนจากศูนย์ข่าวนักเรียนกรุงเทพมหานครอาเซียนนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนะคะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ กิจกรรมจิตอาสาที่ได้จัดขึ้นในวันนี้ อยากทราบว่า ท่านคิดว่านักเรียนและคุณครูเนี่ยจะได้รับความรู้แล้วก็ได้รับความเข้าใจกับคำว่าจิตอาสาอย่างไรบ้างคะ
จิตอาสาเนี่ย เป็นคุณลักษณะ อันพึงประสงค์เนี่ยของเด็กๆอยู่แล้วตามหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ ทีนี้ กิจกรรมจิตอาสาเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่มันจะต้องอยู่ใน เด็กไทยทุกคน เพราะเด็กไทยนั้น จะต้องเป็นเด็กดีในอนาคตได้ตระหนักรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เราจะต้องพยายามปลูกฝังให้ นักเรียนเนี่ย ต้องมีจิตอาสากันทุกคน เพราะนั้นนี่ การที่จะให้นักเรียนเนี่ยมีจิตอาสาได้เนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่านามธรรม เราต้องทำให้เป็นรูปธรรม ผอคิดว่าเราก็จะให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติกิจกรรมเชิงปฏิบัติการซะมากกว่า ค่อยๆให้นักเรียนเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงานอาชีพต่างๆ บางคนชอบประดิษฐ์ตะกร้า บางคนชอบทำขนม บางคนชอบกีฬา เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนก็มีทางเลือก และสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็จะ ค่อยๆปลูกฝังเด็กไปเพื่อ นอกจากเด็กเนี่ยมีจิตอาสาแล้วเนี่ยเขายังมีอาชีพของตัวเองนะลูกนะเขายังมีอาชีพของตัวเองเพื่อจะไปเป็นอาชีพเสริมในอนาคต นะแล้วก็ผอก็หวังว่า เด็กๆโรงเรียนลานบุญทุกคนหรือเด็กๆของกรุงเทพมหานครเนี่ย ต้องมีคุณลักษณะจิตอาสาซึ่งมันเป็นคุณลักษณะของเด็กทั่วโลก เด็กไทยต้องมีเพราะเราจะต้องเป็นเด็กไทยที่อยู่ในสากลได้นะลูกนะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอขอขอบคุณท่านผอมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ได้ให้เกียรติกับพวกเรามาให้คำสัมภาษณ์ขอขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
ดิฉันนะคะเป็นตัวแทนจากศูนย์ข่าวนักเรียนกรุงเทพมหานครอาเซียน ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนะคะ
ครับ
ค่ะเอ่อขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับกิจกรรมจิตอาสาถวายพระราชกุศล ปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเราที่จัดขึ้นในวันนี้ ท่านคิดว่านักเรียนและคุณครูจะได้รับ ความรู้แล้วก็เข้าใจและเห็นภาพของกิจกรรมจิตอาสาได้อย่างไรบ้างคะ
ครับขอบคุณมากครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับสำหรับการจัด กิจกรรมจิตอาสาเนี่ยนะครับก็มีการจัดกันอยู่ บ่อยครั้งแล้วก็แต่ละหน่วยงานแล้วก็แต่ละโอกาสสำคัญแต่สำหรับในรอบปีนี้และกิจกรรมในเดือนนี้เนี่ย กรุงเทพมหานครโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยได้มอบหมายให้สำนักการศึกษากรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดกิจกรรมนักเรียนจิตอาสาซึ่งก็จะทำให้ทั้งคุณครูและนักเรียนเนี่ยได้เข้าใจได้มีความรู้มีประสบการณ์แล้วก็มีบทบาทในการที่จะขับเคลื่อน กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเนี่ยให้กับสังคมในกิจกรรมเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาความสะอาดการพัฒนาสภาพแวดล้อมรวมทั้งในเรื่องของการบูรณะ ในเรื่องของสิ่งที่ยังไม่ ดูสวยงามเนี่ยก็ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วในส่วนของนักเรียนเองเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายแล้วก็ทำกันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเรื่องของการคัดแยกขยะนะฮะการทำน้ำหมักชีวภาพอย่างนี้เนี่ยก็เพื่อจะทำให้ เกิดการ มีทักษะในการฝึกฝนตัวเองแล้วก็นำไปใช้กับประโยชน์ในบริเวณโรงเรียนและบริเวณชุมชนด้วยเช่นเดียวกันครับ
และสำหรับกิจกรรมจิตอาสาถวายพระราชกุศล ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเราที่จัดขึ้นในวันนี้นะคะ ทำให้เราทราบว่าจิตอาสาก็คือจิตสำนึกสาธารณะที่อยู่ในจิตใจของทุกคนนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกคนสามารถกระทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลยละค่ะ และก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ เราในฐานะพลเมืองของชาติ เราได้ทำประโยชน์อะไรให้กับส่วนรวมบ้างหรือยังคะ มากิต้าแข็งแรง School Challenge News และศูนย์ข่าวนักเรียนกรุงเทพมหานครอาเซียน รายงาน